ก็คือไม่เอาเลย
ติดอะไรของเด็กๆบ้างไหมคะ
ติด
สินค้าแบบพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยคือแบบว่าเยอะค่ะ
เรามีอะไรที่ติดอะไรก็ติดเอออันนั้นเป็นพวกครีมอะ
โลชั่นติดไหมคะ
ฮะ
โลชั่นตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่ติดตอนนี้ติด
ไปนู่นก่อน หนูไปนู่นก่อน หนูไปนู่นก่อน น้องพี
ยังไม่มี
พี่พี
อ้าวพี่ หนูอยาก
ไปหาน้องก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
พี่
ไปไปหาน้องยูจินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล่น ไปเล่น พาน้องมาเล่น ไป พาน้องยูจินมา
ค่ะแต่ละ
นี่น้องยูจินอยู่นี่
โอ้
ใช่ นี่ไง baby ลูก
พี่ทีพี่
พี่ที พี่ทีครับ นู่นน้องยูจินอยู่นู่นเด้อ
แต่ว่าหนูกำลังหาพรีเซนเตอร์อยู่แต่ว่าเด็กๆในประเทศไทยที่แบบ
เก่งมากเลย
น้องพี
ยูจินเร็ว
ว่าไม่
ยูจินมาเล่นตรงนี้ลูกมา
น้องพีไปไปเรียกไปไปเรียกน้องยูจินมาเล่นแล้วเร็ว
ไปชวนน้องไปชวนน้องมา
น้องยูจินจะ
ยูจินมาเล่นตรงนี้มาน้องพีน้องพีนี่น้อง
อ่ามาแล้วขนมมาแล้ว
บ้านพี่เองเอามาฝากไม่ไม่ไม่ต้องโฆษณา
ยูจินเล่นแบบน้องพีเลย ชวนน้องเล่นด้วย เออแต่เล่นแบบไหนน้องยูจินเล่นแบบไหนโอเค
อันนี้นูกัด
โหนี่เป็นน้อง
เป็นมัชเมลโล่นะคะอันนี้
ช้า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 ๆลูก
อันนี้มาของจิวนี้เหรอคะไม่ได้ของเด็กเหรอ เพื่อนไหม เอาโปรโมชั่น
อันนี้ผลิตภัณฑ์ของ
ต้องลอง ต้องลองชิมนะอันนี้
อ่ะลองสิ
อ่ะลองสิ
อุ้ยลองเลยเหรอ
ไปเล่นไปเล่นกับพี่น้องยูจินนู่นเล่นกับน้องยูจิน
แล้วงั้นเอานุกัดนุกัดดีกว่านุกัด
เอานูกัดดีกว่าลูกเอานูกัดดีกว่านูกัดนูกัด
หนูชอบกินรสอะไรเดี๋ยวพี่จะนำเสนอก่อน
นุกัดนุกัด
แล้วอันนี้ขายไหมวันนี้
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายอันนี้เอามาให้ลองชิมเฉยๆเลย
ไม่กล้าขาย
สตรอเบอรี่ไหม
ทำไมอะคะ
ไม่กล้าขาย
ผลิตไม่ผลิตไม่ไม่ไม่สู้
งั้นรอบหน้า
โอ้โหกลิ่นทุเรียน มีในนี้ในนี้มีทุเรียนแน่นอน
ไม่แก่เลยเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่แบงค์กับพี่แพตตี้ต้องมา
พรุ่งนี้เห็นเขามาเขาจะมาวันนี้
อันนี้น่ากินอะ
ยูจินยูจินมา
ใช่
เจนกินได้ไหมคะ อาเจนกินได้ไหมคะ
ยูจินลูกอ่ะไหนอ่ะ
อัน
เอ้า
โลกทำไมทำแบบนี้
อ่ะยูจินของยูจินอยู่นี่ลูกอ่ะค่ะ
อ่ะอันนี้มีสตรอเบอรี่
อ่านี่สวัสดีนี่สวัสดี
อาเจนกินได้ไหมคะ
อ่ะยูจินลากมาลากมาลูกอัญญานี่ลากลากเอาเป็ดเป็ดดูเป็ด
ได้พี่กินได้ไหมคะ
อร่อยมากลูก
ขอบคุณค่ะป้าออยก่อนค่ะขอบคุณค่ะป้าออยหน่อยทางนี้เลย
เบาๆนะ
คนไหนไอวาคนไหนอัญญาจำได้
เจนนี่นี่อายุเท่าไหร่นะ
ยูจินเหรอคะ
ไม่เจนนี่
สามสิบค่ะยังเด็กอยู่เลยแต่ว่าหน้าแก่แล้วทำงานไม่แก่
เด็กมากเลย ฮะ
อัญญาอัญญา
อัญญาเบาๆไม่เอาไม่เอาชื่ออะไรคะ
เอาออกมาเหอะพี่ป้าเอ็ม ป้าเอ็มเอาช่างออกมาดีกว่าป้าเอ็มเอาช่างอ่ะเอาแต่ค้อนออกมา
นี้
พี่ออยเขาแบบโอ้โหแบบ
พี่รู้ไหมเวลาหนูเลี้ยงลูกหนูไปดูพวกพี่ตลอดเลยนะว่าแบบพวกพี่เลี้ยงเก่งมากแผ่นดิน
มานี่
อัญญา
ไหวทำไมพี่วิ่งขนาดนั้นนะหนูวิ่งจนหนูเกือบตายอ่ะ
อัญญาลากมาอัญญาลากมา
เออแต่ว่าฉันก็โดนคนว่านะ
ยูจินนะลูกอ่ะ
ไม่แต่มันต้องแต่นี่คือสติไงแต่หนูชอบนะแต่หนูคือแบบไปแล้วกระจิกกระเจิงคือโลกแตก
ทำไมถึงให้
ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แล้วอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
มันจะได้ดูแลตัวเองไงเราเนี่ย
ยิวบอกว่าดีมากเพราะว่านี่คือสติทำให้ทุกคนแบบว่าอยู่ในความสงบแต่หนูนะวุ่นวายมากบ้านหนู
พี่เอวาเล่น
ว่าตายแล้วบ้านหนู
อ่ะพี่เอวาเล่นเล่นกับพี่
ไม่ไหว
หนูลองหนูลองไม่ต้องเอาออกลูกไม่ต้องเอาออก
ยูจินเล่นพี่ยูจิน
ไม่ต้องออกนี่กินได้ลูก
อ่ะกินได้เลยลูกกระดาษกินได้เลยลูก
มันเป็นกระดาษอะกระดาษ
มันเป็นกระดาษข้าว
มันเป็นข้าว
ข้าว
มาเจ๊
ไม่ใช่มุก
เจ๊จะ
ไม่ใช่
ไม่
นี่นี่
มุก
ไม่ใช่
นี่อันนี้พี่พี่กัดให้ดู
ให้ดู
มันกินได้เลย
กินได้
กระดาษกินได้หนูรู้
นวัตกรรมนวัตกรรม
กินไม่ได้แล้วเนี่ย
เข้าไปครึ่งนึง
คนจวยอ่ะถ่ายรูปดีกว่าขอ
อันนี้เป็นลาสเออเป็น mixed berry ลูก
เออเออเออ
รูปรวมได้ไหมคะ
ได้ได้นี่ไงไปลงตรงนู้น
เด็กๆน้อง
เออนั่งตรงนี้ห้องนี้แสงสว่างสวยลูกเดี๋ยว
มา
ดิวดิไปเอ็มดิวดิ
พี่เอ็มถ่ายให้หนู
พี่วาพี่วา
มาเถอะไปทางนู้นเลยนู่นเลยสุดนู่นเลย
เออ
อุ้ยน่ารักจังเลย
ทำเป็นแนวเอาน้องมาก่อนเอาพี่ทีกับน้องพีมาก่อนได้ไหม
อร่อยไหมลูก ชอบไหมแต่ทำหน้า
อร่อยไหมลูก
จริงอ่ะ
อร่อยไหม
กินชอบหวานหวานเด็กๆชอบ
น้องเจนนี่ให้เพิ่ม
อ่ะมามามาถ่ายรูปด้วยกัน
ยูจินเขาอยากเจอพี่ๆมากเลยนะคะเขาดูยูทูบตลอด
เออพี่ทีกับน้องพีนั่ง
ไป
เลย
นั่งนั่งก่อน
ค่ะ
นั่ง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 
มา
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้เลยนะเก็บ
อ่าไปถ่ายรูป
เดี๋ยวมีลูกโป่งใหญ่มาก
อุ้ย
สวยๆมา
สัญญาเลยอ่ะ เดี๋ยวมีลูกโป่งใหญ่มาก
น้องพีครับน้องพีหันมาตรงนี้
โอ้ยน้องพีพีนั่งมา
พี่หันไปทางนั้นลูก
พี่พีพี่พีนั่งตรงนี้ให้มามีหน่อยลูก
มาไหมลูก โอเคพี่พีนั่งก่อนค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูป
อยากจะอ่านเม้นต์นะแต่อ่านไม่ทัน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
นี่วันนี้นะแม่เจนมีลูกโป่งเซอร์ไพรส์ที่บ้านเต็มเลยนะ
บีบีบีอุ้มอุ้มเอาไอวา
เพราะว่ารู้ว่าวัน
อุ้ย
อุ้ย
เกิดใครก็ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยพี่เจนนี่
อุ้ย
โอ้
พี่บีมอุ้มไอวา
อร่อยไหมลูกอุ้ยระวังระวังเดี๋ยว
แล้ว
พี่บีมอุ้มไอวา
ขนมออก
อ่ะฉันอยู่ตรงนี้ดีกว่าฉันอยู่ตรงนี้
เพราะว่าไอวาตัวเล็ก
ตื่นเต้นกินกระดาษได้
ทุกคนอย่าลืมนะเดี๋ยวเข้าไปนะเข้าไปดูกันเยอะเลยนะทุกคน
อ่ะเด็กๆนั่งก่อนแล้วไปถ่ายรูปก่อนลูก
กระดาษเดี๋ยวหนูอย่าไปหยิบกินนะลูก
พี่พีนั่งก่อนพี่พีเดี๋ยวแป้งถ่าย
อันนี้เป็นกระดาษกินได้
กระดาษข้าว
ให้
นี่นี่พี่เสลุงเปิดอะไรให้ดู
โอเค one กดหนึ่ง
ยิ้มหวานหน่อยลูกยิ้มหวาน
โอเค one two three โอ้ยพี่พีอยู่ใกล้มากเลยพี่พีหน้าบวมลูก
ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อย
น้องเนี่ย
พี่พีหน้าบวมอยู่กับมามีดีกว่าพี่พี
ที่เดียวกับลูก
พี่พีอยู่กับน้องอยู่กับมามีตรงนี้ทำไมนี่ตรงนี้ไง
มา
โอเค
ได้ค่ะ
โอเค
นางก็จะติดติดหน่อย
น้องพีนั่งข้างน้อง
ลูกแบบ
เออน้องพีน้องพีนั่งข้างน้องยูจินเลยเออสวย
ส่วนคนนี้ก็จะแบบ
นั่งข้างน้องยูจิน
อุ้ยนั่งใกล้กันเลย
อ่านั่งข้างน้อง
นั่งนี้ได้ไหม please please ลูก
โอเค
โอเคโอเคอ่ะมองกล้องลูก
โอเค
อ่ะยิ้มหวานก่อนหนึ่ง
one
น้องพีต้องถอดถมาหน่อยน้องลูก
สอง
two three
โอเคพี่ทีมองกล้อง
น้องพี พี่จีพี่ทีกระเถิบมาใกล้ๆแบบนี้ มาอ่ะน้องพีน้องพี
เร็วเร็วมาน้องพีครับเป็นอะไร
น้องพีโผล่หน้าขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวไม่มีรูปน้องพีอยู่ในกล้องนะ
เออ one two อ่ะ
โอ้ยน้องยูจินกินใหญ่เลย
อ่า
โอเค perfect
เย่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 
โอ้โหสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
พี่เอ็มกดเยอะนิดนึงนะเจนนี่
นะจุดนี้
โอ้ยยูจินกินใหญ่เลยลูกอร่อยไหมคะ
อันนี้ของพ่ออันนี้ของพ่ออ่ะ
อร่อยไหมลูก
กินก่อนกับพ่อ
อ่าเอามาคืนพ่อ
เดี๋ยวตอนเข้าไปเหมือนเคลียร์บ้านให้นะคะ
ด้วย
เดี๋ยวจะให้ทีมงานไปชั้นสองเด็กๆจะได้จอยๆ
ฮัลโหลค่ะคุณอา
ได้เลยไม่ซีเรียสเลยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะ
บ้านพี่แบบ
จอยๆเลย
จอย
ทำอะไรก็ได้หมดเลยชิว
แต่ลูกหนูนี่กินจะหมดแล้วออย
อะไร
หลานชอบ
แม่เจนนี่ไม่ถ่ายกับน้องเหรอ ๆอยากถ่ายเนี่ยเก่งใจขออนุญาต
เอาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ดูสิดูสิแล้วเนี่ยระหว่างเนี่ยระหว่าง
อ่ะเออแต่
ขออนุญาตนะคะ
ทีพีหน่อยหนึ่งลูก
พี่พีครับพี่พีมองแบบนี้หน่อยครับ
หนีไลฟ์มาเลยนะรู้ว่ามาที่
พี่วาพี่วายืนข้างนะ
ลูก หนูต้องนั่งกับนาเจนนี่เฮ้ยดูยิ้มยิ้มโอเคพี่เก่ง
อ๋อ อุ้ย
อ่ะพี่พีพี่
มาก
อร่อยไหมลูกยูจินคะ
วายืนตรงนี้ อัญญายืนอยู่ไหนอะอัญญา
อร่อย น่ารักจังเลยอ่ะ
อัญญายืนตรงนี้ได้ไหมคะ
ตาโตมาก
อัญญายืนตรงนี้คะ
โตมากเลยอะอยากให้ลูกเราทุกคนตาโตอย่างนี้มาก
เนอะ โอ้
มาเร็วค่ะต้นแจ๋
แล้วดูพ่อ
ถ้าตาโตอย่างนี้ก็ไม่ใช่แม่คนนี้แล้วนะ
ไม่ใช่พ่อคนนี้เหมือนกัน
นี่พี่เจนนี่เขามีลูกโป่งเยอะเลยนะ
อุ้ย นี่ค่ะ
เออมามานะโบ
มีลูกโป่งให้เด็กๆเต็มเลยนะคะ
โอ้
เอาแยกกันหมดเลย เอาลูกโป่ง
เอาไหมลูกโป่งอันเนี้ยเลย
อ่า
เอากราฟเออเอากราฟ
เอายิ้มหวานนิดนึงยิ้มหวานนิดนึงได้ไหม
ยิ้มหวานเร็วหันมาหาป้าเอ็มเลยยิ้มหวานเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออคุณแม่อ่าน้องมาแล้วครบอุ้ย
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ นี่ พี่วาดูนี่หนังสืออะไรลูก
อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยไดโนเสาร์
เฮ้ย
อุ้ยไอ้วาพี่วาดูนู้น
หนังสืออะไรนะ
พี่วาดูนู้น
อุ้ยนี่มันมีเปิดข้างในมีอะไรนะ
เฮ้ย
โอ้มีแมวด้วยอุ้ยอุ้ยอัญญามี
อัญญาดูนี่สิ
มีไดโนเสาร์ด้วย
โอ้โหไดเสาร์
อุ้ยอัญญาอยู่ไกลไปอ่อย
โอ้โหไดโนเสาร์
ก็คือคุณซื้อเยอะมาก
พี่บีอุ้มไอวาไปอยู่ข้างบนนั้นเลย
ค่ะเด็กๆมาแล้ว
เล่น
เออ
ต้องพี่เถอะ
กับ
อยากเล่นแล้ว
อยากเล่น
นี่ลูกมา
ข่าวทั่วทุก
เออ
อ่ะ
คนเลย
อืม
อุ้ยอัญญาลีนดูนี่
อัญญาดูนู่นอะไรอ่ะ
อู้สไปโนซอรัส
butterfly butterfly ดู butterfly เห็นไหม อุ้ยมีเท้าใครเท้าใครเท้าใคร
เออมีมีคนสนใจ
แม่เจนนี่งงว่าบ้านเราทำอะไรกัน
น่ารักมากพี่
ก็คือช่วยกัน
จิตวิทยาสูงสุด
อุ้ย skunk skunk skunk
โอเคค่ะได้ไปดูเด็กๆได้
ค่ะ
เห็น skunk ไหม
เล่นกัน
อ๋อสอน
เออเออ
เออเออเออ
ละคะ
โกรธเลย
ทำไงทำยังไงโอ้โหเก่งกันหมดแหละเก่งกันหมด
ดูยูจินดูยูจิน
นี่ โอ้โห
น่ารักมากเลยค่ะ มีอีกไหมคะ
โอ้โห
สี่แล้วนะ
ต้องให้เจนนี่ทำแหละ
อืมเจนนี่นำไปเลยนะ
เจนนี่ต้องอีกสอง
แซงพี่ไปเลย พี่แซงพี่ไปเลย
ขอทำงานก่อนเนาะช่วงนี้ ถ้าท้องแล้วนั่งไลฟ์แบบนั้นคือไม่ไหวแน่ๆค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
ตาสวยมากอะลูกยู
อ้าว
เออหนูตา
จีน
ยูจีนกี่ขวบคะ
สวยมาก สาม
สามขวบครึ่งค่ะ
อ่า
ขอพฤษภา
เป็นเด็กอ่อนในห้อง
เกิดเดือนพฤษภา
พฤษภาใช่ไหมลูก
ใช่
อันนี้ตุลา
อันนี้ของเราตุลา ของเราตุลา
โอ้ยเล่นกันแล้ว
อัญญาเล่นกับเพื่อนสิ
รู้ไหมว่าเราพี่กี่ขวบ
อันอันนี้
อ่
กี่ขวบ
เออเออ
า
สิบขวบ อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวมามีเดี๋ยวมามีขอน้องให้ไอวาไอวามามีมา
โต อ่ะหกขวบเลยเหรอคะ โตมากเลย เกรดตีแล้ว
ไอวามามี
ฮะ
เกรดอะไรนะคะ เกรดตี
เขตตรี
ไม่เอา
หนูอยู่ เค ทรี ไม่ใช่เกรดทรี
เขตตรีด้วยนะ
ไม่ใช่เกรดทรีด้วยนะ
เคทรีลูก
โอ้โอเคจูแล้ว
เค
อันนี้ฝากไหมคะ
เคทรี
น่าเจนไม่รู้เลยว่ากี่ขวบนะคะบอกพี่ๆหน่อย
น้องพีน้องพีตอบใหม่อีกทีครับ
กี่ขวบนะคะ
เหมือนหายไปถุงนึง
หนูอายุกี่ขวบคะ
ไม่ใช่
หรือกี่ขวบครับ
เอาโอน
How old are you
โอ้คนนี้ละครับ เออน่าจะถามได้
พูดครับด้วยสิลูก
น่าเจนก็ถามได้ว่ากี่ขวบ เท่ากัน
ถามน้องยูจินนี่น้องยูจินอายุเท่าไหร่น้องพี
น้องจีนกี่ขวบคะลูก
ได้ไหม
อ้ายน้อง
ขอเปิด
กี่
รู้ด้วย
ขอเปิดปล่อยยุงหน่อย
ขวบคะ พูดขาด้วยลูก เขินเหรอลูก
เด็กนานาชาติมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
น้องตอนเล่นจริงๆพูดขาขาตลอดพอกลับมาคือแบบเงียบไปเลย
ใช่
ไม่มีเลย
อ๋อเหรอ
แบบเขาจะหางเสียงเขาจะแบบไม่แบบต้องคอยพูดตลอด
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยูจิน
ยุงตัวเบลอเลย
อย่าดูเพลินนะ
มองหน้าน้อง
นี่ไงคนเข้ามาเยอะ
เดี๋ยวตามฉันไปที่ช่องน้องเจนนี่ด้วยนะ
อืม
รู้ไหมคะทุกคน
เนี่ยน่ะน้องอายุเท่าน้องเลย
ไลฟ์สดอยู่เหรอคะ อ๋อขอโทษค่ะไม่รู้พูดอะไรไปบ้างเมื่อกี้
น้องอายุเท่าน้องเราเลย
ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เป็นไร
นะน้องพีเนี่ยน้องอายุเท่าน้องเรา
เหรอ
ใช่ไหม
วันนี้ยังอยู่นี่เลย
ใช่ อายุเท่าเบบีเลย
ใช่น้องพี
อัญญาไปไปเล่นกับเพื่อน
มีเบบีเลยสั่งคน
ไอ้ยไปเล่นกับพี่ก่อนไปไปหาพี่ยูจินพี่ยูจินอยู่ไหนคะ
คนไหนพี่ยูจีนพับไปแปะเร็ว
พี่ยูจินอยู่ไหน
ของคู่เลยของคุณคู่ละ
นู่นพี่ยูจินอยู่นู่นพี่ยูจินโอ้ค้อนมาอีกแล้ว
เป็นช่างอยู่ตอนนี้
เอาเจ็บ
เจ็บเจ็บไม่เอาเอามานี่มานี่
เบาๆสิมันมันน่ากลัวไง
ขอขอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูก
อันตราย
พี่จีนเดี๋ยวหนูไปรอที่บ้านนะคะเดี๋ยวเราก็เดินไปพร้อมพี่นะคะ
ได้เลยเดี๋ยวเลี้ยงให้เดี๋ยวเลี้ยงให้
เขาดูทุกวันแล้วเขาอินไงเขาแบบอยากเจอน้องเกลพี่พีพี่ทีอะไรอย่างเงี้ย ได้เจอตัวจริงแล้วพี่น่ารัก
อ๋อ
อัญญาไปหาพี่ยูจิน
ดูดีๆนะ
เขาเล่นอะไรอ่ะ
น้องพี่น้องคนนี้ชื่อ
พี่ยูจินอยู่นี่ พี่พี่ยูจินอยู่นี่ออยออยออยพาไปหาพี่ยูจินดิ
จ้า
พาไปหาพี่ยูจินออยพาไปหาพี่ยูจินนี่คนนี้
ไม่รู้จักอยากกินสัจจาหรอ
ฮะอะไรนะลูก
เรามาถึงเรื่องนี้ไง Demon Hunter เจอกันเจอกัน
ได้เลยลูกได้เลย
Demon Temple Hunter
เดี๋ยวนะเจนรอเด็กๆที่บ้านนะพร้อมลูกโป่งเต็มเลยนะ
ได้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวตั้งใจทำงานเลยนะไอ้วา
แล้วทำไมมันมีข้าวอยู่ตรงนี้
ฮะ
เอ้า
แล้วหนู ไปยุ่งอะไร
ทำไมล่ะลูก
ฮะ
เอ้า
แล้วหนูไปยุ่งอะไร
ทำไมล่ะลูก
เล่นไปชวนกันเล่นเลย
ทางนี้มา บรรโบเอามาดิเอามา
โบโบชวน
อัญญามานี่เร็ว
ชวนอัญญาแล้วเธอ
อัญญาอยู่ไหนคะ
พิธีพิธีต่อนี้ได้นี่ต่อแบบ
อัญญา
ใหญ่ๆได้
พี่ว่าจะถอดถุงเท้าทำไมคะอัญญาพี่ทีต่อหุ่นยนต์มาดู
ถอดทำไมอ่ะ
พี่วาพี่ยูจินเล่นด้วยป่ะ
ทุกคนอย่าลืมเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในไลฟ์ด้วยนะทุกคน จีวิงต้องแบบว่าลดตาแตกอ่ะ เออลดราคาแบบว่า
Is already done.
หุ่นยนต์ตัวเบลอเลย
กินข้าวได้ไหม
เอ้าถอดเสร็จใส่ต่อ
ถอดแล้วค่อยถาม
ไปลุงใส่ลูก
พี่ฟ้าจัดการดิ
ถอดถุงเท้าอัญญาดูอัญญานู่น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 นี่มาอยู่ตรงนี้
ไหนไหนถุงเท้าเราอยู่
นี่มาต่อตรงนี้ไงนี่หุ่นยนต์
ไอ้ใช้ถุงเท้าอยู่ไหน
อันนี้มันสูงมาก
ถุงเท้าอยู่ไหนคะ
อุ้ยไอ้โบ
เอ้ยยิ้ม
อายา
เข้าเวลาไหนคะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูเลย
อ๋อถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาของจีวิงนะทุกคน
อัญญาแล้วว่าเปิดแมวให้ดู
หนาวกว่านั้นเนี่ย
อะไรนะ
อัญญาเดินยืนคู่กันอัญญาน่ะอยากมาถ่ายคู่คู่ดีกว่า
นี่ไงเนี่ย
โอ้ยอัญญาโอ้ย
แล้ว
อัญญานี่อัญญานะผมอยู่นี้
เขาทานเก่งไหม
ให้ยูจินดู
ปกติ
อุ้ยให้ยูจินดูเหรออัญญาไม่ดูหรอก
แบบข้าวอะไรเงี้ยเขาปกติเขาชอบทานอะไร
เออพี่ยูจินดูสิ
ปลาแซลมอน
มาหานะโบมา
แซลมอนเอาแซลมอนแบบ
มาเร็ว นี่นะโบมีนี่อัญญาดู
แล้วใช่ไหมฮะ
คลุกข้าวเหรอคะ
แบบย่างกิวอย่างเงี้ยเหรอย่างกิวไม่ต้องทอดอะไรอย่างเงี้ย
นี่
เอาย่างย่างคลุกข้าว
ใช่ว่าน่าน่าจะเป็นเพื่อนกับพี่ฟ้าแน่เลย
มาเร็ว
เออลองดีกว่า
น่าจะเป็นเพื่อนกันแน่เลย
ไม่มานะโบ
ลูกเรากินแต่ไข่
บางทีก็ไข่เจียวนะ
อ่านี่ไม่ใช่บางทีทุกที
ประหยัดมากเลยประหยัดมาก
อย่าว่างั้นนี้เลยขอได้ไหมโอ้ไม่ใช่
ไอ้วาเข้าไปยืนนี่เร็วเออเร็วเร็ว
ไหนไหน
เอาไปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยสามคน
อัญญาเพิ่งออกมาสิลูกไปอยู่กับน้อง
เอา ไปยืนสิ
เร็วอัญญาไปอยู่กับน้องก่อนแป๊บนึงอัญญาอยู่กับน้องก่อนแป๊บเดียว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 เอาพี่เออลืมอีกแล้วอัญญามาอยู่กับพี่พี่ฟ้า
เอาพี่
เร็ว
จะเล่นซ่อนแอบไหม
แอบเร็วอุ้ย
ไปแอบเร็วพี่ถึงจะ
หนึ่งนับหนึ่งเลยพี่ใส่ลุงนับหนึ่งเลยอุ้ยว้า
แอบก่อนนะแอบก่อนแอบก่อนแอบแอบแอบไว้แอบไว้อุ้ยน้องพีก็แอบด้วยอัญญาอัญญาเข้าไปแอบ
ได้ได้พี่แอบแล้ว
เอ้ยน่ารัก
ไม่ชอบไม่ชอบอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้อ่ะลงไปไปยืนใหม่ไปยืนใหม่
เร็วๆแอบก่อนแอบก่อนอัญญามาแอบตรงนี้อัญญาอัญญามาแอบตรงนี้อัญญาลูก
อัญญาลีนมาดูนี่ไหมลูก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาแล้วเร็วเร็วเร็วยิ้มด้วยยิ้มด้วย
อย่าบังพี่นะ
หวานหน่อยหนึ่งสองสาม
อ้าวอย่าออกมานะออกมาปิด
เอาเอาบังพี่เขาบังพี่เขา
จริงๆหนูเดินขึ้นมาข้างหน้าหน่อยลูก
ยังไม่ได้ไลฟ์ค่ะยังไม่ได้ไลฟ์ทุกคน
เก้าครึ่ง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอเลย
นี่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 เก้าครึ่งแล้วเก้านิดหนึ่ง
เร็ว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 เออน่ารักน่ารักน่ารัก
หาไม่เจอหรอกหายไปหมดแล้ว
สิบสิบแล้วหาแล้วนะ
เฮ้ยพี่สายลุงหาแล้วพี่สายลุงหาแล้วเนี่ยแอบแอบ
ยูจินหลบเร็วยูจินหลบก่อนยูจินหลบ
เร็วแอบเร็ว
ยูจินแอบแอบเอ้ย
เราไปดูตรงนู้นสิไปอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าเคาะเคาะดูสิ
อุ้ย
อุ้ยหาเจอแล้ว
อย่าเสียงดังนะอย่าเสียงดังนะ
มีใครอยู่ไหม
ดีกว่าไหม
คอยเอสนะคอยเอสนะเงียบๆนะ
มีใครเห็นมีใครเห็นไอ้วานยาไหมคะ
ไม่เห็นเลย
แล้วยูจินล่ะ
ยูจินอยู่ไหมไม่อยู่
เอ๊ะอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่เห็นเลยนะไม่เห็นเลยนะไม่เห็นหรอ
พี่พีก็ไม่อยู่แล้ว
ไปไหนก็ไม่รู้เห็นพี่น้องพีไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอยูจินตกใจตกใจตกใจเหรอลูก
อาจับแล้วจับยูจินด้วย
โอ๊ะจับได้แล้ว
ยิ้มแล้วว่าหาแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเจอพี่ไอมาแล้วด้วย
ช่วยกันหาพี่ทีน้องพี่หน่อยเร็ว
เฮ้ยเร็วเร็วไปหาพี่ทีน้องพี
พี่น้องพี่อยู่ไหนจ้าเอ๋เร็ว
ไหนยูจิน
หรือเปล่าเปล่าถุงเท้าจะลื่นถุงเท้าจะลื่นยูจินดูสิยูจินดูสิพี่ทีน้องพี่อยู่ไหนยูจิน
ยูจินยูจินเจอแล้วไหมยูจินเจอไหมพี่ทีกับน้องพี
พี่ทีแล้วพี่ทีอยู่ที่ไหน
น้องพี่อยู่ไหนยูจิน
ไม่มีลูกข้างบนน่ะ
แล้วแล้วทีพีอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังนู่นหลังปนุษใครเจอโทษนะคะลูกโทษนะ
เอาใหม่ไหม
โอ้ my goodness
หัวชนหัวชน
ใส่ลุงเข้าไปดิ
อุ้ยอุ้ยเจ็บมากไม่เจ็บเพราะว่ามันเสียงดังมาก หลบดราม่าหลบหลบดราม่ามา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาก มันแค่เป็นเสียงเสียงพลาสติก นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย น้องพีเก่งมาก น้องพีเก่งมาก
เราพี่เราไม่เห็นนะคะที่ฟ้าที่มันดีสุด
หาทำไมนะ หาอะไรนะลูก ยังไม่ได้ไลฟ์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอนะคะ รอ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปิดอันนี้ก็ไปช่องน้องเจนนี่
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราปิดตรงนี้ก็คือไปช่องของน้องเลยนะ ทุกคนโปรต้องแบบเด็ด โปรเด็ด
เธอพวกเธอซื้อเผื่อฉันด้วยนะ
ทุกคนทุกคนทุกคนเล่นไทยแล้วซีกับหมา
เอาอะไรดีเอาอะไรดีเปรี้ยวๆไหมมีเปรี้ยวๆมาไหม
น่าจะมีแล้ว
อ่า น้องถามอ่ะ น้องยูจีนถามอยู่ไหน เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเขาเริ่ม
หมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหน
เขาเริ่มหายเขินแล้วนะ
จะได้พี่เจอ
โอ้พี่พีเขาเป็นคนแอบ
เย้เขาเริ่มเริ่มอันนี้แล้วค่ะ
เราเริ่มชิน
เริ่มแล้ว
พี่แต่ป้าเป็นพี่ใช่ไหมป้าดูก่อน
อันนี้ อันนี้พฤษภา
น้องพี่
เจ๊ง
กินแบบกินขนมเยอะ ดูลูกเขากินปลาแซลมอน
ปิดตา
ลดความอ้วนเหรอลูก มาออกกำลังกายกับป้าว่าว่าจะลดความอ้วน
ใคร โอ้โห
น้ำตากระดาษกระดาษน้ำตาน้ำตา
ยูจินอ้วนนะป้าล่ะ ให้ไปอยู่โบงเดี๋ยวลื่น
ยูจีนไม่อ้วนหรอกค่ะ
กระดาษสี
ป้าอ้วนลูกเนี่ยป้าที่ยืนอยู่เนี่ยอ้วนทุกคนเลยลูก
ไม่ไม่ปีนเอ็นยาเดี๋ยวตกลงมา
ต้องหุ่นเหมือนป้าป้านะลูก อันนี้คือหุ่นปกติ
เล่นกับยูจินน่ะยูจิน
นี่ไงยูจินอยู่นี่ พูดพูดภาษาอังกฤษได้ลูกน้องพูดภาษาอังกฤษได้นะ
ฮะ
You can speak English.
ระวังหัวลูกยูจินโอ้เสียวหัวลูก
พี่พีแบ่งให้พี่พี่พีด้วยสิลูก
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วไม่เปรี้ยวลูก
ไม่ได้ไม่ได้เบบีเห็นไม่ได้
ใจเลย ใจหมดเลย ใจเลย ใจหมดเลย
โอ้เรียบร้อยเลยซนไหมคะยูจีน
เฮ้ย
ซนไหมวิ่งเล่นซนไหมคะ
ไม่แต่คราวนี้ออยแล้วเขาละลายพฤติกรรมแล้วนะเมื่อกี้
อุ้ยฮะ
เอาว่างั้นเอาเข้าไปรอ
สิบนาที
อีกสิบนาทีนะคะ ทุกคนเออ เธอ เธอไปก่อนก็ได้
ทุกคนเดี๋ยวพอปิดไลฟ์นี้ปุ๊บ ไปเจอกันที่ช่องเจนนี่เลยนะ
อืม
สัญญานะ
ไปรอก่อนเลยก็ได้นะทุกคน
เบบี
เข้าไป
คนดูเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองหมื่นจะสามหมื่นแล้ว
เข้าไปให้โลกรู้ว่า
เธอไปช่วยเย็นกันดูเยอะๆหน่อย
เข้าไปให้โลกรู้ว่าคนดูเราเยอะ
เธอมันหลอมแหลมมันน่าเกลียด
แม่ทิพย์แม่ทิพย์ทั้งหลายขอพลังพลังแม่ทิพย์
ใช่ทำอะไรอยู่ให้เลิก
ขอพลังแม่ทิพย์
ถ้ามีมือถือ
ก็หยิบมาเปิดให้หมด
เปิดทิ้งไว้นะคะทุกคนเปิดทิ้งไว้นะทุกคน
iPad ก็เปิดได้
โอเคไหมโอ้ขอบคุณมาก
คอมพิวเตอร์ก็เปิดได้ทุกคน
แต่ว่า F อย่า F เล่นนะทุกคน ถ้าถ้าถ้าไม่ F ก็คือเข้าเข้าไปดู
ก็คือซื้อจริงๆตัดสินใจ
เข้าไปดูเล่นๆได้ ขอขอให้ยอดมันขึ้นนะทุกคนนะแม่ทิพย์พลังเขาต้องให้ต้องให้โลกรู้ว่าพลังแม่ทิพย์ยิ่งใหญ่
ถ้า F เล่นนะ เดี๋ยวมันจะมาถึงเราไม่ดีไม่ดี
อ่ะน้องพีบอกว่าแม่ทิพย์แม่ทิพย์ครับเดี๋ยวไปดูไลฟ์กันเยอะๆนะครับบอกก่อนแม่ทิพย์ครับพูดก่อนลูกแม่ทิพย์ครับ แม่ทิพย์เดี๋ยวไปดูน้องพีไลฟ์นะครับ
ไปดูน้องพี่ไลฟ์เยอะๆนะคะ
ไหนทำท่าหล่อๆก่อนดิจุ๊บด้วยจุ๊บ
พอก่อนนะพี่ที
ให้ป๊าป๊าสอนโอเคเดี๋ยวป้าเอ็มจะบอกให้
พี่ที
สอนอัญญา
พี่ทีครับ บอกว่าเดี๋ยวไปดูไลฟ์พี่ทีนะครับบอกก่อนแม่ทิพย์ครับ
เออดูไลฟ์พี่ทีนะคะ
เออ
เราผิดจะผิดไหมครับ
โอเค ทุกคนนะอย่าลืมนะ ทุกคนค่ะ
ปั่นจักรยานเป็นแล้วแล้วพ่อจับไว้
จริงๆแล้ววันนี้คือกระดูกมาก่อนเหมือนไดโนเสาร์ที่เขาคุยไปแล้วแล้วเขา
เขาเรียกว่าฟอสซิลลูก
ก็จับหนูข้างหลังเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวหนูตก
คุยเก่งเหรอ
โอ้คุยเก่งนี่ขนาดคน
อ๋อก็เลยจับ
ไม่ไม่เหมือนเขาละลายพฤติกรรมได้แล้ว
น้องพี่น้องพี
นิกกี้ก็ยังเขินๆนะครับ
แต่เขาก็ไม่กลัว
อ๋อเหรอน้องพีเป็นน้องพีปั่นเป็นได้ยังไง
พี่ปั่นเป็นไม่สองล้อแต่แต่มันมี
ตรงนี้
เยอะขึ้นมา
ให้ไปเลยไหม
ตุงอ๋อมีสี่ล้อแล้วน้องพีก็เลยหัดเองใช่ไหมแต่ยูจินบอกว่าพ่อสอน แล้วตอนนี้ยูจินเขาปั่นคันเล็กกับคันใหญ่เป็นด้วย
เขากำลังไลฟ์
ว้าว
คันใหญ่
ใครไลฟ์อยู่
ปั่นเป็นแต่ว่าหนูตั้งหลัง
อ๋อหนูนั่งข้างหลัง
พี่ฟ้าระวังน้อง
ทำไมยูจินพูดชัดอะลูก สอนสอนลูกลุงหน่อยได้ไหม ลูกลุงยังบอกจริงจริงไงจริงไหมอย่างนี้เลย
อันนี้มีสัตว์เต็มเลยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปบ้านยูจินยูจินพาป้าเอ็มไป
อ๋อเอแคร์เอแคร์กำลังไลฟ์
มีลูกโป่งให้ด้วยเหรอว้าวงู
อ๋อ
มีลูกโป่ง
ให้พี่พีเหรอคะ
คุยเสียงดังฟังชัดดีนะ
โอ้เป็นลูกของ
เออใช่เสียงเขาแบบ
ใช่ไหมหน้าแบบนี้ป่ะหน้าแบบคนนี้ป่ะหน้าแบบ
เขา
ไม่เขาเข้าโรงเรียนแล้วไงพอเข้าโรงเรียนแล้วเขาก็จะโตขึ้นอะ
พี่
อืม
อ๋อมีลูกโป่งเหรอเป็นลูกอะไรอ่ะ
เนอะ
เราไปจองโรงเรียนเลย
มีลูก
โทษอ่ะโทษป่ะอ่อน
พี่พีไหม
มีลูกอัญญาไหม
ฮาโลใช่ไหม
ไม่มีลูกอัญญาไหม
ใช่ป่ะพอเขาเข้าโรงเรียนแล้วเขาก็จะแบบไอ้นี่มาก
นี่ของผู้ชาย
ไม่รู้เพราะว่าลูกอันเข้าโรงเรียนตอนเกือบสี่ขวบ
หมาจิ้งจอกเขาทำขนม
ชัดอยู่แล้ว
เห็นไหมคะเขาเก่งเลยเขาทำขนมด้วยกันมีนกเกาะบนหัวด้วย
ตอนมันขวบกว่า
ว้าว
นกแก้ว
อันนี้
นกแก้วน่ารัก
นี่ตัวอะไรอ่ะ
เต็มเลยอ่ะ
พังพร
เก่งจังเขาพูดชัดมากเลยเนาะ
ไปเอ็มไปแหล่งใต้หน่อยสิเอ้ยไปออนแหล่งใต้แหล่งใต้หน่อยสิ
ยูจีนยูจีนพูดใต้ได้ไหมลูก
แหล่งใต้ได้ไหม
ชาอุ้ย
ยูจิน
แหล่งใต้ได้ไหมคะ
เล็กน้อย
เล็กน้อยนี่กวาง
ยูจินขา
ยูจินพูดภาษาใต้ได้ไหม
ยูจินยูจินแล่งตายได้ไหม
อุ้ยแรงใต้ได้ไหม
แล่งตายได้ไหมไม่เป็นเนาะ
ซึ่งซึ่งไปเอ็มแรงอยู่จินตอบได้ไหมโยไหมอ่ะ
แล้วสำเนียงมาไม่ใช่เลย
ได้ไหมอ่ะ
พี่ปู
พี่ปูอันนี้ตัวไรนี่ตัวไรนี่ตัวไร
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ได้กว้างไหมอ่ะ
ข้าวแล้วไหม
กว้างน้องกินข้าวยัง น้องกินน้องกินข้าวยัง
กินแล้วไหมกินแล้วไหมตอบก่อนเร็วน้องกินข้าวแล้วไหม
น้องกินข้าวยังอุ้ยในตัวไรเต็มเลยนี่
มด
มดอ้าว
มันไม่ใช่มด
ใต้อ่ะ
พี่กบ
อันนี้กบ
ใช่มันคือกบ
อ๋อแล้วนี่นะคะ
มันคือไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์
อันนี้คนเขาไปฝึกมาแล้วเขาต่อเรือของเอง
อ๋อต่อเรือผู้ใหญ่แล้วไงเขาก็ต่อเรือเป็นแล้วเป็นคิดว่า
เอามาแล้วเออโอเคโอเคดีแล้วดีแล้ว ดึงดูดดึงดูดดึงดูด
เรือลำนี้มันเรือไททานิคหรือเปล่า
ฉันรู้สึกกันแบบนี้ฉันรู้สึกว่าตรงนี้เดี๋ยวฉันตามไป
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวป้าเอ็มไปป้าเอ็มไปแล้วพี่เอามาให้ป้าเอ็มเล่นด้วยนะโอเค
เอา
มีของผู้หญิงได้ค่ะป้าเอ็มขอเล่นด้วยนะ
ไฟเลยนะ
ได้เอามาให้ให้เอ่อชื่ออะไรเนี่ยไอ้ยาเล่นด้วยเนาะ
ยายไปดูซิมีตัวอะไร
หนูมีน้องชื่ออะไรคะ
จาย่า
เหรอจริงหรือเปล่าจาย่าเหรอ
ระวังลูก
ยาย่า
เอ้ยเมื่อกี้ที่บนโต๊ะตรงที่เราไปนั่งรออ่ะมันเอาเห็นมีมุกอันนึงหล่นอยู่มีใครเก็บมาป่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันคือ
อุ้ยปลาวาฬยูจินอันนี้ตัวใหญ่มากอันนี้ตัวตัวป๊าป๊าหรือเปล่าตัวพ่อเนาะ
ยาไปดูก่อน
อันนี้
ขอบคุณของขวัญนะคะ
มีขยะเขาเก็บขยะ
เล็กมากอ๋อขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะทุกคน เดี๋ยวว่าเราปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวทุกคนตามไปที่ช่องน้องเจนนี่นะ
โอเค
ตัวอะไรนะ
น้องหมาโอเคอุ้ยอันนี้มีลิง
มาละอัญญามาละ
ลิงนี่ยีราฟนี่อะไรอัญญาอันนี้
อ่ะพี่ฟ้าเพื่อน
แต่เป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันเหรอ
ไหน
ไปแล้วเหรอ
ไป
เหมือนหนูเลย
จะปิดแล้ว
เจนนี่ตอนนี้เลย
เออ เธอไป เออเขาจะไปกันแล้วเห็นไหมเนี่ย
ตัดจบเลย
โอเค โอเคนะทุกคน